ค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะครูลี JO1 Official นะคะ เข้ามารายงานตัวค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับอีหลาหน่อยน้องอุ๋งอิ๋ง ทั่วโลกและทั่วประเทศ FC แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC แฟนคลับพ่อบอสโจยมนินทร์มื้อนี้ก็เป็นสไตล์บ้านๆแบบครูลีนะคะครูลีสิมาเว้าเรื่องหยังให้พี่น้องฟังมาเด้อค่ะเฮามาตามเบิ่งชีวิตนะคะ ในเดือนแม่ของปีนี้นะพี่น้องเอ้ยเดือนแม่เดือนแม่เด้อค่ะ วันที่ 12 สิงหาคมนะคะ แม่คนนี้มีแต่ให้ ให้ด้วยใจรักมักมั่นสมัครสมาน ให้ลูกอย่างเบิดใจ นั่นคือใครพี่น้องฮู้บ่ เกิดเหตุอะไรนั่นก็คือแม่หน่อยนะคะ หรือคุณมนฤดีนะคะ เป็นแม่ผู้ให้ลูกด้วยความรักนะคะ ตั้งแต่ให้เกิดนะคะ ตั้งแต่ให้เกิดมามีชีวิตนะคะ อีหลาหน่อยของเฮาไม่ธรรมดานะคะ แม่หน่อยก็จะพาลูกสาวไปตลาดนัดนะคะ ไปเลาะเที่ยวซื้อกับข้าว และก็พาช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้านะคะ ก็เป็นผู้จัดสรรเลือกให้ลูก โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแม่หน่อยอ่อนซ้อนความหัก ความแพงลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ลูกแม่หน่อยหรือมนฤดีนะคะ ความหักความแพงสอนลูกให้รู้นะคะ และสอนประสบการณ์ตรงให้ลูกนะคะ ทุกวันทุกเวลาก็ว่าได้นะคะ อีหลาหน่อยอุ๋งอิ๋งตามติดแม่บ่ห่างกายเลยเด้อพี่น้องสะออนสะออนสะออนคักสะออนแน่นะคะ ด้วยความน่ารักของอีหลาน้อยนะคะ และอีหลาน้อยก็ไม่เคยนะคะทำตัวได้น่ารัก สมกับแม่หน่อยรักนะคะ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะ รักพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะคะ ให้ลูกคนนี้นะคะ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ทำให้แม่หน่อยภาคภูมิใจ เรียกว่าอภิชาตบุตรนะคะโอ้ยครูลี่ขอให้เดือนวันแม่ปีนี้นะคะ ขอให้แม่หน่อยของเรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่หน่อยก็สุดสวยสุดน่ารักนะคะ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงตามไปดูแลตามไปให้กำลังใจลูกสาวคนนี้นะคะ ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งของเรารักมั่นนะคะ รักมั่นนิรันดรไม่เสื่อมคลายนะคะ สอนให้ลูกต้องช่วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะ ก็จะมีพ่อเอกคอยช่วยนะคะ เป็นเชฟกระทะเหล็กนะคะ สอนให้รู้จักการช่วยเหลือตัวเอง ตั้งแต่ซักเสื้อผ้าซักรองเท้านะคะ แม่เป็นผู้สอนหมดแม้กระทั่งจะเลือกสิ่งของเข้าบ้าน ไปห้างแม่ก็สอนหมดนะคะ ว่าจะซื้ออะไรที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นคู่ลี่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนแม่หน่อย โอ้ยคู่ลี่นี่เป็นผู้ติดตามแม่หน่อยไปแล้วนะคะ พ่อเอกกับแม่หน่อยนะคะ เนาะพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง ทั้งเพจนะคะ ทั้งช่อง YouTube ด้วยนะคะครูลีก็ติดตามตลอดนะคะ เพื่อชมความเคลื่อนไหว ชมพัฒนาการ แม่หน่อยก็เป็นผู้หนึ่งที่สอนให้ลูกรู้จักการฮ้อง การล่ำล่ำมวนมวนสะออนสะออนแห้งนะคะล่ำมวนมวนนะคะลองล่ำนะคะ สอนวิธีการสอนการแสดงการพูดการจาให้ลูกนะคะ สอนให้ลูกของแม่หน่อยคนนี้ ให้รู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักการใช้ รู้จักการประหยัดนะคะ สอนให้ลูกไม่ควรลืมตัวเองกับผู้ที่มีบุญคุณ ไม่ว่าจะเป็นพ่อโจนะคะ แม่นุชหรือพ่อแม่ย่าสุภาพลุงอำนาจนะคะ พ่อนนท์พ่อการชัยนะคะ หรือพ่อพ่อแม่แม่แม้กระทั่งพ่อบีแม่บีพ่อยุทธนะคะแม่ติงนะคะ ทุกคนมีบุญคุณ และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีบุญคุณกับอีหลาน้อยนะคะทำให้อีหลาน้อยของเราโด่งดังนะคะ เป็นที่รัก เป็นที่นิยม เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่ศรัทธานะคะของวงนะคะ แล้วก็มีงานจ้างตลอดทั้งปีจนถึงปี 67 นะคะ ขึ้นอยู่คือแม่หน่อย แม่หน่อยผู้นี้เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้ทั้งชีวิต เป็นผู้ให้ถึงอายุนะคะ ให้ถึงการครองเรือครองตนนะคะ การครองตัวให้เป็นที่รักของ FC แฟนคลับนะคะ นี่แหละค่ะครูลีจึงได้เอามาพูดว่าแม่คนนี้คือผู้ให้ ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วก็รักลูกสาวหมดใจนะคะ ทุ่มเทให้กำลังใจ ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ฟูมฟักลูกคนนี้ ให้ยืนหยัดด้วยตนเองนะคะ อย่านะคะ อย่าลืมนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความกตัญญูกตัญญูเพราะแม่หน่อยสอนนะคะ ให้ไม่ลืมบุญคุณ FC แฟนคลับ แล้วก็รู้จักให้ลูกสอนการไหว้การสวัสดี การขอบคุณแม่หน่อยสอนหมดนะคะ แม่ผู้มีแต่ให้จนได้ฉายาว่าอาจารย์แม่ค่ะ อาจารย์แม่ จัดระบบระเบียบชีวิตของลูกนะคะ แม้กระทั่งวันนี้นะคะ แม่หน่อยก็มาเป็นกำลังใจนะคะ เรามาชมกันนะคะ แม่หน่อยเป็นกำลังใจในด้านอะไร พาลูกมาแสดงภาพยนตร์สาวน้อยสตอรี่นะคะ ดูแลเรื่องน้ำเรื่องนมให้อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พออีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งมาแสดงภาพยนตร์ก็ทำให้พ่อนนท์นะคะ พ่อการชัยและทุกคนในทีมงานมีความสุขค่ะ นี่แหละค่ะ ให้พูดถึงว่าแม่คนนี้ผู้มีแต่ให้รักลูกมากมายนะคะ ดูแลทุกอย่างทั้งกระทั่งการแต่งตัว การสั่งชุดสวยๆก็จากแม่หน่อยนี่แหละค่ะ ผู้จัดสรรให้ลูกสาวคนนี้นะคะ เพราะรักมั่นนะคะ รักแล้วก็อยากให้ลูกสาวได้ดี ได้ประสบความสำเร็จนะคะ พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนความฮักของแม่หน่อย อ่อนซ้อนหลายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแย่งกันเบิ่งแย่งกันนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นศิลปินที่ชื่นชอบ เป็นซุปตาร์ตัวน้อยนะคะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พ่อกานต์ชัยนะคะ แล้วก็พ่อโนนแม่บีนะคะพี่ป๋อมแปมนะคะ หรือนางเอกออมแอม แล้วก็แม่สุสายใหญ่นะคะ นี่คือความรักของทุกคนที่มีให้ แล้วก็ใครอีกล่ะคะ ก็คือพ่อบอสโจยมนินทร์นะคะ อีหล่าน้อยฮักหลายจนไปหาบักข้อนะคะ พ่อเอกกับแม่หน่อยก็ไปหาของที่พ่อโจชอบกิน เอามาฝากมาต้อนค่ะ ครอบครัวก็คือครอบครัวนะคะ แม่หน่อยก็จัดสรรให้ลูกสาวนะคะ น่ารักสุดๆ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ออนซอนความน่ารัก และน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นที่รักของทุกคนนะคะ จะเห็นได้ว่าการทำนะคะก็คือแม่หน่อย แม่ผู้ให้ ให้ได้ทั้งชีวิต นี่คือแม่หน่อยนะคะ คุณมนฤดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาภรณ์ค่ะ ได้เวลาต้อนมาแล้วค่ะ ท้ายนี้เด้อค่ะ ถ้าเห็นว่านะคะ ครูลีนะคะ JO1 Official นะคะ พูดแล้วมีความสุขก็ขอบคุณนะคะ กดถูกใจนะคะ กดถูกใจ กดคอมเมนต์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องครูลี JO1 เพื่อจะได้มียอดวิว แล้วก็นำคลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ นะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ ความรักของแม่คือความรักที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ยิ่งกว่าภูผา ยิ่งกว่าน้ำทะเลนะคะ สุดท้ายท้ายนี้ก็อย่าลืมไปกราบแม่ด้วยดอกมะลิสวยๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป